เฮ้ยเบ่งพลังโอ้โหนี่ ulti โทนจริงไหมเนี่ยครับทุกคน ulti เหมือนสะกิดเลย อุ้ย นั่นคมดาบหรือไม้จิ้มฟัน อุ้ยเมื่อกี้ปล่อยอะไรมาขอรับ damage หน่อยว่ะหงุดหงิดอยากโดน damage ว่ะขอตีหน่อย เข้าไปเลยโอ้ขอแรงกว่านี้แรงกว่านี้ ยืนนานกว่านี้แรงกว่านี้ได้ไหมแรงกว่านี้ได้ไหม patch นี้ลูกรักของผมถูกปรับให้โหดขึ้นแล้วก็อึดขึ้นโคตรๆเลยนะครับซึ่งปกติมันอึดอยู่แล้วตอนนี้แบบอึดอภิมหาอึดเลยนะฮะนั่นก็คือโตโร่ลูกรักของผมนั่นเองครับคุณผู้ชมโตโร่เนี่ยถูก buff ขึ้นมาสอง skill นะครับ skill แรกคือ Passive Skill ของโตโร่ครับผมปกติแล้วเวลาโตโร่กำลังใช้ skill เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนพุ่ง skill หนึ่งหรือว่าเบ่งพลังหรือว่า ulti ตุ้งตุ้งตุ้งระหว่างที่โตโร่กำลังใช้ skill เนี่ยจะอึดขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ patch นี้ถูกปรับให้อึดขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชม ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ว่าเด็ดแล้วยังมีเด็ดกว่าครับนั่นก็คือ skill สองครับผม skill เบ่งพลังของโตโร่นะครับคุณผู้ชมปกติแล้ว skill เนี้ยตอนเบ่งพลังเนี่ยจะทำให้เราได้เกราะขึ้นมานะครับจาก Max เอช พี สูงสุดหรือว่าเลือดสูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง patch นี้ถูก buff ขึ้นมา สี่ เท่าเลยนะครับจาก สองเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้เกราะเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้เกราะนะครับง่ายๆเลยยิ่งเลือดเราเยอะเราจะได้เกราะขึ้นมาเยอะนะครับรอดูในเกมดีกว่าว่ามันจะอึดขึ้นแค่ไหนอึดแบบอีกฝั่งร้องอะว่าแบบไอ้เหี้ยไม่กูตีไม่เข้าสักทีว่าเมื่อไหร่แม่งจะตายเดี๋ยวผมจะไปเดินเล่นในบ้านมันด้วยนะครับทุกคนรอดูได้เลยแล้วผมก็มากับทีมงานทั้งห้านะครับผม รอรับชมความเหนียวของวัวโตโร่ได้เลยนะครับทุกคนแน่นอนอยู่แล้วว่าเราเป็น roam ต้องออก item roam ก่อนนะครับมาครับผมเหนียวแบบอีกฝั่งต้องร้องอะครับว่าเออเมื่อไหร่กูจะตายสักทีและจะเหนียวโคตรๆตอน late game นะครับตอนที่เรามีของเยอะๆเนาะ ทำไมทำไมทำไมเคลียร์กลางก่อนครับเคลียร์กลางก่อนครับพา mage เคลียร์กลางครับผมแล้วก็รีบเดินเกมก่อนนะเบ่งไปเลยครับปึ้ง มานี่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  เอ้ยโดนงัดเฮ้ยดิกเตอร์ roam เหรอ ดิกเตอร์ roam เหรอโอ้โหเข้าไปงัดหน้าเพื่อนกูแล้วเอามันดิเอามันดิเอามันดิห้าวเกินโอ้ยถ้าคิกซี่ไม่รีบ stun นี่ได้ kill เลยนะเสียดายมาก มาเดมาเดสวยสวยสวย เมื่อกี้ได้กับคิกซี่ไม่รีบ stun รอผมมาเช็คให้ก่อนน่าจะเก็บนิ่มๆฮะเพราะว่าแฮก carry เราซ้อน เคลียร์รีบเดินครับรีบเคลียร์รีบเดินสวัสดีคีล่า อืมโดนหลอยโดนหลอยหนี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 ครับบวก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 เลยบวกเลยเพื่อนเรามาหมดแล้วบวกเลยชนไปแล้วครับหนึ่งทีเบ่งพลังตื่นดึงมาดิครับมาดิครับยืนได้ทั้งวันยืนได้ทั้งวันถ้า late game ยืนได้นานกว่านี้รอพี่มีของกว่านี้อีกนิด ไปแล้วครับความหิวสวยสวยมาครับวัยรุ่นมาครับวัยรุ่น เฮ้ยข้างบนน่าสนใจจังเลย ไปครับ ตันไปแล้วครับ flicker ไปเลยปึกปัก มันยังไงล่ะครับอยู่ในป้อมก็ไม่รอดครับผมเจอ skill หนึ่ง flicker เข้าไป อย่าไปกลัวดิครับชนได้แล้วครับอย่าไปกลัวดิครับเบ่งไปแล้วครับดักหน้าอัดไปเสียงแหบโอ้โหหนีไปดิครับหนีไปดิครับยังไงครับคิวเลนเก็บงานได้หรือเปล่าเก็บงานได้หรือเปล่าไม่ได้ครับเวทเรสต่อครับเวทเรสต่อครับเอาให้หมดป่าครับน้องพาเพื่อนเล่นนะครับเป็นโลม เฮ้ย เฮ้ยตันตันสวยตันต่อเบ่งพลังแบะบวกต่อได้ใส่สุดใส่สุดข้างหลังเข้าหลังเข้าพอแล้วหลังเข้าช่วยตัวหลังก่อนช่วยตัวหลังก่อนช่วยตัวหลังก่อน เบ่งพลังคำไม่อยู่คำไม่อยู่มาคำไม่อยู่คำไม่อยู่ยืนได้ห้าวัน โอเคเพื่อนเราตายหมดแล้วลาก่อนอายาเตะกูต้องทิ้งมึงว่ะไม่งั้นตายคู่ แต่คุ้มแต่คุ้มไฟในคุ้มผมได้บูมาด้วยเอามาทำไมเนี่ยเล่นโลมต้องอย่าเคลียร์ creep โดยที่ไม่มีเพื่อนนะครับถ้าไม่จำเป็น ต้องให้เพื่อนรวยนะฮะแต่ว่าโตโร่ patch เนี่ยถ้ารวยก็โหดเหมือนกันนะครับเป็นตัว late game เลยอะแบบเหนียวจัดอะ ก็มาดิจ๊ะตอดมาดิจ๊ะชนไปแล้วหนึ่งทีโอ้โหลอยไปลูกชิ้นมันจะมาล้วงมึงแล้ว ulti ค้ำให้เพื่อน slow ยังไงครับเพื่อนชนได้แล้วตายเองไปดิตายเองไปดิเจอโตโร่หมอหมอหมอเปิด map ให้แล้วใส่สุดใส่สุด โอ้ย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 มายิงดิอยากโดนยิงอ่ะโอ้ยมาดิเฮ้ยเบ่งพลังโอ้โหนี่ ulti โทนจริงไหมเนี่ยครับทุกคน ulti เหมือนสกิดเลยโอ้โหไม่เข้าเลยเล่นไม่ล้นเลย เหนียวเกินมันมีของนะมึงเหนียวกว่านี้อีก ตันแล้วสวยสวยสวยแบะโอ้ยหายวูบหายวาบ เดินต่อเดินต่อเอาไอลิกเตอร์แหละ ชนแล้ว ใส่เลยใส่เลยโอเค ป้อมกลางป้อมกลางคีบหมดคีบหมดพอพอพอเฮ้ยเฮ้ยเอามาดิมาดิพอแล้ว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 แบบป้อมบนแบบป้อมบนได้ได้เดี๋ยวเข้าไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปก่อนภาพเดิมๆป่ะโทน ภาพเดิมๆภาพเดิมๆนะโทนจ๋าโทนจ๋าล่าสุดคือแตกไปสองเอาป้อมต่อป้อมบนต่อป้อมบนต่อได้เสร็จแล้วป้อมต่อเยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับ เยี่ยมครับทำไมอยากกันป้อมก็มามาดิมาดิตามพี่มาเดี๋ยวพี่เดินเปิดได้ก่อนครับ โอเคเฮ้ยอาจารย์ล้วงเบสพี่เหรอเร็วไปสิบปีหรือเปล่าเร็วไปสิบปีหรือเปล่ามีกายหงิดเป็นลมอยู่จะมาผ่านกายหงิดไปล้วงเหรอยากนะน้องป้อมกลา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 งมาดิมาดิมาดิจะมากันปะล่ะเอาเอาพุ่งมาอย่างนี้ลองตายเองนะลองตายเองนะอุ้ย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 นั่นกระสุนจริงไหมเนี่ยอุ้ยโอ้โหคันแท้เหมือนมีคนมาช่วยเกาเลยเมื่อกี้เกาเพิ่มหน่อยละกันบวกบวกบวกใส่สุดใส่สุดพี่โตโร่พร้อมเปิดพี่โตโร่พร้อมเปิดเปิด map เข้ามาแล้วไปแล้วครับปึ้งดึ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 งเข้าไปแล้วพี่แทงป้อมไม่อยู่พี่นอนแทงป้อมไม่อยู่ไปบวกกันเลยครับเออ ชิปป้อมแผ่นใหม่ตีแรงเกือบแล้วกู <laughs> ตีป้อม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 ไปรีเลือดได้ครับผม เดี๋ยวขึ้นทอยก่อนละกันพอดีว่าอีกฝั่งเป็นคีร่านะครับ Toro ใน patch เนี้ยมันดีขึ้นมาเก่งขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับแต่มันจะสุดๆเลยคือช่วง late game นะครับเพราะว่า skill มันถูกปรับมาให้เก่งขึ้นตอนต้นเกมแต่โกงโคตรๆตอน late game นะครับเดี๋ยวรอดูฮะว่ามันจะอึดแค่ไหนรอดูเลย อะไรอะไรคีร่าโอ้โห สุดจะคัน ก็มาดิจ้าก็มาดิจ้า อย่าห้าวอย่าห้าวป้อมบนเพื่อนป้อมบนอ่าอ่าอ่ามาดิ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 มาตรงเนี้ยเพื่อนตรงเนี้ยยืนให้อยู่ยืนให้อยู่ยืนให้อยู่คำไม่อยู่คำไม่อยู่เข้ามาเลยคำไม่อยู่เบ่งพลัง โอเค สวนสวนสวนมาดิมาดิยืนให้อยู่เข้ามาเลยยืนให้อยู่ โอ้โหยิงกูยิงกูยิงเพื่อนกูเดี๋ยวเตะ let's go หยอกหยอกหยอกอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบฆ่าเพื่อนตัวเองดักดักดักตามพี่มาเลยวัยรุ่นอุ้ยบูเพิ่งตายด้วยบูเพิ่งตายด้วย ยังไงอยู่ไหนกันจ้ายังไงจ้า hello hello เฮ้ยโอ้โห มี skill check มี skill check เหลี่ยมเยอะเหลี่ยมเยอะ สวัสดีครับผม ลิกเตอร์ที่ว่าแน่ ulti เข้าไปแล้วตามพี่มาเลยวัยรุ่นโอ้โหชิบหายแล้วแทงป้อมไม่อยู่เพื่อน โอ้โหเหมือนจะห้าวไปหน่อยนะครับโอเคแต่ได้อยู่ เอามามามาโบกตรงนี้มาโบกนะป้อมได้อยู่สวยสวยคิกซี่สวยสวยสวยมากตีป้อมตีป้อมตีป้อมนั่นแหละต่อต่อต่อผมขอรับ damage ฝั่งตรงข้ามหน่อยนะครับอยากรู้ถึงความแรง อุ้ย นั่นคอมดับหรือไม้จิ้มฟัน อุ้ยเมื่อกี้ปล่อยอะไรมาขอรับ damage หน่อยวะหงุดหงิดอยากโดน damage ว่ะขอตีหน่อย เข้าไปเลยโอ้ขอแรงกว่านี้แรงกว่านี้ แรงกว่านี้ได้หรือเปล่าแรงกว่านี้ ยืนนานกว่านี้แรงกว่านี้ได้ไหมแรงกว่านี้ได้ไหมยืนมานานแล้วนะยืนมานานแล้วนะยืนมานานแล้วนะ โคตรโยน <laughs> ไปแล้วครับไปเอาคองดีกว่าเดี๋ยวพลิกนะฮะโยนมากไปหน่อยเดี๋ยวเราลองไปแช่บ่อน้ำพุร้อนส่วนตัวกันนะครับทุกคนอ่าอันนี้ก็คือบ่อน้ำพุร้อนส่วนตัวของผมนะครับ อืม เออ ของตายเมื่อไหร่ก็ปลุกผมด้วยนะ อืม อืมอุ้ยคีร่าอยู่ข้างล่างอืมโอ้ยบ่อน้ำพุร้อนเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆนะอืมเออคองมี damage แค่นี้เหรอวะเพื่อนอ้าวได้ทุบกูเหรอสะกิดมากวัยรุ่นทำไมคีร่าอยากจะรัดคอมากๆเลยว่างั้นไปดิเพื่อนๆหยุดมันโอ้โห ได้ของมาแล้วครับนี่ Dark Slayer หรือว่าบ่อน้ำพุร้อนส่วนตัวของกายหงิดวะ ยืนแช่ได้ทั้งวันอะไรเร็วมะ อยากโดนแทงว่ะโอ้โหโคตรแรงเลยเร็วมาเพื่อน โอ้โหไฟช็อตแรงมาก โอ้โหเจ็บสุดๆมันเหนียวจนไม่รู้จะเหนียวยังไงแล้วทุกคน ผมจะขึ้นไปกวนตีนเหมือนเดิมนะครับพี่มาแล้วจ้าขอ damage หน่อยอยากโดนกระทำมากๆตอนนี้อ้าวเพื่อนกูโดน ulti ช่วยกันลัดปึกปักชึบปึ่งโอ้ยป้อมตีป้อมตีป้อมตีป้อมแพทนี้ที่ว่าแรงก็ยังไม่เข้าหนังกายหงิดไฟฟ้าช็อต นึกว่าปิกาจู ไปยืนตรงนี้เลยละกัน จัดมาเลยเพื่อนมีเท่าไหร่ใส่ไม้หมดอ้าวเพื่อนกูโดนเพื่อนกูโดน ตีไปเลยสอนเด็ก attack attack ว่าไงว่าไงวัยรุ่น มาเลยยืนให้ทั้งวันยิงมาเลยเพื่อนยังไหว บวกมาดิครับ มาดิครับ ulti เข้าไปแล้ว flicker เข้าไปถึงท่าสองชนอยู่ชนอยู่งัดบังอาจับโอ้โหสุดยอด assassin บังให้กูแย่แล้วแย่แล้วไม่เหนียวแล้วน้องๆเออโอ้ทิ้งเลยอ่ะตัว damage เราทิ้งเลยอ่ะหนังขาดแล้วครับทุกคนแต่เป็นไงฮะยืนได้นานโคตรๆเลยใช่ไหมครับนี่แหละครับความน่ากลัวของโตโร่ช่วง late game ครับผมถ้าเมื่อกี้ผมไม่มัวแต่ไปยืนเบ่งอ่ะชนะไฟแล้วจบไปแล้วแต่ผมอยากจะโชว์ความเหนียวของโตโร่ให้เพื่อนได้ดูนะฮะจบเลยดีกว่าอยากไปลองรับ damage อีกว่าทุกคนมันดีนะฮะเพลินดี เสพติดความเจ็บปวด ตีไปเลยเพื่อนโอ้โหตีไปเลยเพื่อนตีไปเลยโบกได้เลยเพื่อนอย่างเงี้ยโบกได้เลยมาเลยครับเพื่อนๆมาเลยครับทำไม่อยู่ครับทำไม่อยู่ครับ stun ได้แล้วสวยครับตายหมดครับตายหมดครับผม อุ้ยอุ้ยไฟช็อตไฟช็อตขอได้เปีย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 ขอเปียเปียหน่อยขอเปียเปียหน่อยโอเคเปียเปียเปียอุ้ยเปียเปียเปียอุ้ย ขอหน่อยขอขอโดนแทงหน่อยขอโดนแทงหน่อยแทงมาชึกชึกโอ้มันไม่แทงผมแล้วทุกคนล่าสุดเข้าไปเลยละกันเข้าไปเลยละกัน ulti เข้าไปแล้ว flicker เพื่อหลบป้อม ถึงแบ่งพลัง เห็นตูเล่นไหมเพื่อนๆสวยฮายาเตะสวยมาจบเกมนะครับมาจบเกมนะครับเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง ปักชนแตกแตกเดี๋ยวขอไปรับ damage เอ้ยรีบบอกกูรับด้วยอุ้ยป้อมนี้ไม่เอาป้อมนี้ไม่เอาปึ๊บไหนขอรับ damage บอกเลยนะครับว่าจะยืนได้ไหมครึ่งหลอดชึบโอ้โหลดไปแค่มา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคนความเหนียวของโตโร่ของผมอะครับปกติแล้วโตโร่มันอึดโคตรๆอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมแต่พอ patch เนี้ยมันถูก buff ให้อึดขึ้นมาของ skill สองถึงสี่เท่าเลยนะครับจาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ครับผมยิ่งออกของเลือดยิ่งอึดมหาอุดเลยนะฮะอึดจริงเพื่อนๆน่าจะเห็นกันแล้วยืนบ้านเขาเป็นบ้านตัวเองเลยนะครับแบบเดินเล่นได้เลยอะ โอ้โหขนาดเล่นลมไม่ยังได้ เอ็ม วี พี อะครับทุกคน นี่หมอ รับความเสียหาย สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ โตโร่ เอ็ม วี พี อย่างเท่อะครับลูกหลักผมเองครับทุกคนโอ้โหแต้ม เอ็ม วี พี สิบสี่จุดศูนย์ เยอะเหมือนเล่น jungle เลยนะฮะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กายหงิดด้วยนะครับสำหรับโตโร่นะครับผมชอบเล่นตั้งแต่ก่อนมัน buff อยู่แล้วนะครับ patch เนี้ยยิ่งมัน buff ขึ้นมามันเก่งยิ่งขึ้นนะครับถ้าอยากลองเล่นก็ไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับผมผมให้มัน rank S นะอันนี้ไม่ได้กวนตีนไดเซอร์นะฮะผมให้มัน S จริงๆสำหรับโตโร่ patch นี้เหนียวจัดๆครับผมเชื่อผมครับทุกคนจากผู้เชี่ยวชาญด้านวัวควายโตโร่ที่เอาลงแข่ง Pro League แล้วมี win rate ชนะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะกูเล่นแค่สองตา <laughs> แต่ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมหมอ
I come and go like a rah rah round. They don't want the to be going nah nah nah. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash. I come and go like a round round round. Putting in the work like I'm.